สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีมากมาย สั่งซื้อสินค้าไอทีได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ 24 ชั่วโมงก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง
จบไปแล้วนะครับกับงานทดลอง นักเตะศูนย์หน้าตัวสุดท้ายของบูซาสปอร์คือตัวที่ 3 นะครับผมหลังจากที่ทดลอง 2 ตัว ข้างต้นไปแล้วนะฮะในคลิปก่อนๆนะฮะก็คือเดี๋ยวย้อนเท้าความย้อนนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ทดลองเจ้าเซเว่นเตฟันนะฮะ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ต้องเปิดลีกตุรกีถึงจะเห็นนะครับตัวที่ 2 ที่ทดลองไปแล้วก็คือตัวนี้นะครับยูมัสโอคานนะครับตัวนี้ไม่ต้องเปิดลีกตุรกีเห็นเหมือนกันนะฮะ จะบอกว่าไม่ต้องเปิดลีกตุรกีนะฮะก็สามารถเห็นได้นะครับ ตัวสุดท้ายก็เซฟนี้นะฮะก็คือ Sen Fatih นะครับผม ก็ไม่ต้องเปิดเซฟตุรกีนะฮะถ้าเล่นลีกอื่นๆนะครับก็เห็นตัวนี้นะครับยกเว้นไอเซเว่นเตฟันนะครับ จริงๆมี4ตัวที่จะทดลองแล้วแต่ว่า ตัดออกครับเบื่อแล้วนะฮะ ทดลอง3ตัวพอนะก็คือเซเว่นเตฟันนะฮะยูมัสโอคานแล้วก็ตัวนี้นะครับ Sen Fatih นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดู ผลงานของ Sen Fatih นะขอ รวบรวมสถิตินิดนึงนะฮะ เซตนี้ผมสอยฟรีมา3ตัวนะครับไบรอันแม็กอลิสเตอร์นะฮะเป็น กองหลังชาวสกอตแลนด์นะฮะเป็นตัวฟรีนะครับ มาช่วยแบกหลังนะก็ช่วยได้นิดหน่อยนะฮะไม่มากมายนะครับแล้วก็อังเดรส ฮิลไฟเกอร์นะ GK ก็ สอยมาสำรองไว้นะไม่ได้ใช้นะครับ เคต้าอามาดูนะครับกองหลังเหมือนกันนะฮะ ชาวแคมารูนนะตัวนี้ก็สอยมาฟรีนะครับ แล้วก็ อิวาเอโร แพนเซฟนะฮะเป็นชาวเบลเยียมนะฮะ เป็นชาวบัลแกเรียนะขออภัยนะฮะเป็นกองหลังเช่นกันนะผมจะสอยกองหลังมาเยอะนะเพราะว่าบูซาสปอร์เนี่ย หลังไม่ดีมากๆเลยนะหลังไม่ work เลยนะต้องหากองหลังมาเสริมทัพตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็ เสริม นักเตะตัวยืมอีกนะฮะ2ตัวนะก็คือแอนโทนีการ์ดเนอร์จากสเปอร์นะกองหลังเหมือนกันนะฮะ นี่นะเล่นดีด้วยครับ 7.46 นะฮะ tackling 2.3 นะฮะ แล้วก็ริชาร์ดดันนะของแมนซิตี้นะครับผมก็จบ 7.36 นะฮะ tack 0.8 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็เอามาช่วยนะกองหลังอีกแล้วนะฮะคือสอยหลังมาเพียบเลยนะ ส่วนกองหน้านี่ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้นะฮะ ก็ไอตัวสุดท้ายตัวที่4ที่บอกว่าไม่ได้ทดลองก็คือ นี่นะฮะ โซเคเซนมูรัตนะฮะ อายุ27 26 27แล้วนะก็เลยไม่อยากทดลองแล้วนะครับแต่เล่นดีเล่นดีทุกเซฟเลยนะครับตัวนี้เล่นดีทุกเซฟเลยนะครับเซฟนี้ก็เล่นดีนะครับ 7.45 ยิงไปถึง12เกมนะยิงไปถึง12ประตูนะส่งไปถึง9นะ นี่นะครับ เอามาดูตัวอื่นนะเซเว่นเดฟันนะที่เคยทดลองไปแล้วนี่นะจบเรตติ้ง 7.85 นะคิดดูไม่ได้เป็นตัวหลักของเซตนี้นะยิงไปถึง18ส่งไป10นะฮะ ส่วนไอยูมันโอคานนะครับ 8.27 นะคิดดูไม่ได้เป็นตัวหลักของ เซฟนี้นะ <laughs> ยิงไปถึง23นะส่งไป19นะโอ้ เป็น ทีม ที่มีตัวรุก ดีๆเต็มไปหมดเลยนะบูซาสปอร์นะครับแล้วก็ ไล่เรียงไปอีกตัวนึงเป็นกองกลางที่ไว้ใจได้นะที่แบกกองกลางได้นะแบกแผงมิดฟิลด์ตัวรุกแผงมิดฟิลด์แล้วกันนะก็เอาคาร์ดเอนเดอร์นะนี่นะครับเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกทางริมเส้นปีกขวานะครับแต่ผมให้ยืนตัวกลางก็เป็น MC นะครับก็ทำได้ดีนะจบ 7.67 นะฮะถึงแม้จะยิงไปน้อย ถึง ยิงไปน้อยเพียงแค่3นะฮะแต่ส่งไปถึง19ครั้งนะครับ ไล่เลียง GK ไม่ดีเลยนะฮะนี่นะตัวที่อยู่ในทีมนะฮะ ลงไป34เสียไป54นะครับ เดี๋ยวไล่เลียงอีกนิดนึงนะฮะ น่าจะหมดแล้วนะตัวที่จะแนะนำก็หมดแล้วนะครับ กูซ่า เอมเร่นะก็เป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกองหลังนะฮะ กองหลังในทีมโดยตรงเลยนะไม่ได้สอยมานะครับก็ 7.45 นะฮะ tackling 2.4 นะครับ น่าจะเป็นกองหลังตัวเดียวในทีมที่เก่ง <laughs> ตรงนั้นต้องซื้อมาแบกนะทั้งอามาดูทั้ง แพนเซฟนะทั้งแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ริชาร์ดดันแล้วก็ไอ ตัวยืมอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ริชาร์ดดันกับแอนโทนีการ์ดเนอร์นะครับ มาดูผลงานของบูซาสปอร์ก่อนนะครับได้แชมป์ตุรกีนะครับผมด้วยการชนะ 21 เสมอ 6 แพ้ 7 แพ้เยอะนะยิงไป 101 ประตูนะครับเสียไป 52 ประตูนะครับ ก็ แซมซันสปอร์นี่เซฟนี้ ผีเข้านะเล่นดีเฉยเลยนะครับ แล้วก็มีศูนย์หน้าที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะครับแซมซันสปอร์นั่นก็คือ เดี๋ยวดูมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้หรือเปล่า อาคุเซกันไม่น่าใช่ ก็โอเคอยู่นะแต่อายุเยอะแล้วนะ แต่ก็เก่งอยู่นะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมลืมชื่อนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูในเอา นี่นะ ไอ อ๋ออยู่แททีม Trabzonspor ไม่ใช่ Samsunspor นะคือตัวนี้นะครับ บิลาเซอร์ มุซัฟเฟอร์นะนี่ฮะศูนย์หน้าชาวตุรกีเช่นกันนะครับ นี่นะลงไป32ยิงไป33นะน่ากลัวมากๆเลยนะครับอายุไม่เยอะด้วยนะครับ23 24นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดูเลยแล้วกันเอาเลเรตติ้งนะครับ Sen Fatih ได้ไปครองอันดับหนึ่งนะลองมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับ ยิมันโอคานะ 8.26 เท่ากันนะครับ แต่ว่า Sen Fatih นี่ลงไป36ยิงไป39ส่วนยิวมันโอคานลงไป37นะฮะลงไปมากกว่านะฮะ จริงๆก็ลงเท่ากันนะแต่ว่า Sen Fatih สำรองไป1ครั้งนะครับที่สำรองไป1ครั้งผม ให้ลงช่วงท้ายเกมนะครับเรียกความฟิตนะตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดของตุรกีเป็นของ Sen Fatih 36 ประตูนะครับนี่อีกตัวหนึ่งตัวที่2นะครับบีลาเซอร์มุซาเฟอร์เนี่ย จากแท็บซอนสปอร์นะก็น่ากลัวนะ อันนี้ก็น่ากลัวนะตัวเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่าน่าสนใจอยู่นะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะไอคูเซอร์คานเหรอประมาณนั้นนะ นี่นะครับอูมิคารันนะฮะจากกาตาซาลายก็น่าสนใจนะฮะ ตัวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ชื่อค่อนข้างดังนะครับฮาคาซูเคอร์นะ โคเล โคเค ลี่สปอร์ <laughs> ไม่รู้อ่านยังไงทีมนี้นะ ฮาคาซูเคอร์นี่เป็นตัวฟรีนะครับ นี่นะฮะ สอยมาฟรีนะครับเล่นดีด้วยนะครับอายุเยอะแล้วนะฮะ อ่ะ มาดูผลงานอื่นๆนะครับบูซาสปอร์ตกรอบ ตุรกีรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ผลงานโดยรวมนะในทีมนะครับ มาดูที่เรตติ้งสูงสุดนะเป็นยูมันโอคานแล้วก็ Sen Fatih นะ 8.27 เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่นับตัวนี้ไม่นับลงน้อยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมิดฟิลด์ที่ แบกทีมได้นะลืมไปนะครับมี2ตัวนะที่แบกแผงกองกลางเอาไว้ได้นะเซอร์คายายาคุปเนี่ยตัวนี้นะครับจบเรตติ้ง 7.90 นะครับ ยิงไป8ส่งไป10นะครับอีกตัวหนึ่งก็ไอตัวที่บอกไปเมื่อกี้เนี้ยที่เป็นมิดฟิลด์ ริมเส้นกราบขวานะครับนี่นะฮะเอาคานเอนเดอร์นะฮะ คือบูซาสปอร์มีตัวทำเกมลุก ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างที่บอกนะแต่เกมรับไม่ดีเลยนะครับต้องเสริมนะฮะถ้าใครจะคุม ส่งสูงสุดเป็นของเอนเดอร์เนี่ยที่บอกเมื่อกี้นะครับ19 ครั้งนะฮะ ยูมันโอคาน19 ครั้งเท่ากันเลยนะครับเซเว่นเตฟัน10 ครั้งนะฮะ ยาคุปเนี่ยเมื่อกี้นี้นะครับ1ใน2ตัว กองกลางที่แบกทีมไว้นะ ดาวซัลโวสูงสุดของทีมนะเป็น Sen Fatih 39 ประตูนะครับ ยูมันโอคานช่วยยิงไป23นะเซเว่นเตฟันช่วยไป18นะครับมูรัส12นะครับตัวที่ไม่ได้ทดลองนะครับแต่เล่นดีนะครับ มาดูผลงานส่วนตัวของ Sen Fatih นะ ลงไป36สำรอง1ยิงไป39ส่งไป5 man of the match น้อยมากนะ4นะฮะแต่เรตติ้งจบสูงมาก 8.27 นะฮะ แต่ยิงเข้ากรอบแบบ 65% นะแล้วก็ยิงทิ้งยิงขว้างไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ส่งบอลให้เพื่อนสำเร็จถึง 80% นะฮะ ก็ มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับนี่นะ6วันนะครับช่วงเดือน11นะครับ ไม่มีโทษแบนนะครับ แล้วก็ award นะฮะ award ได้ อันดับ3นะครับ นักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของตุรกีนะครับ แล้วก็ติด11ผู้เล่นตัวจริง Dream Team นะครับประจำปีนะแต่ไปติดในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับนี่นะ แล้วก็เตฟานโอคานยูมัสโอคานก็ติดครบหมดเลยนะครับ กุซาเอมเร่ก็ติดนะฮะกองหลังนะฮะ ยาคุป1ใน2ตัวแดนกลางก็ติดสำรองนะครับ อาคารเอนเดอร์ก็ติดสำรองนะครับนี่ที่บอกนี่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะของบูซาสปอร์เนี่ย1 2 3 4 5 6 6 7 ตัวนะฮะ ก็ใครคุมบูซาสปอร์ก็7ตัวนี้ไว้ใจได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับงานทดลองของ Sen Fatih นะครับอดีตศูนย์หน้าชาวตุรกีนะหรืออดีตดาวรุ่งของชาวตุรกีนะปัจจุบันนี่ น่าจะเป็นผู้จัดการทีมหรือโค้ชในบูซาสปอร์นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะนี่ติดทีมชาติไป3ครั้งยิงไป2นะครับ นี่นะ มาดูดาวรุ่งของตุรกีสักหน่อยดีกว่านะครับ แม่ไหนๆก็ จะจบ การทดลองของบูซาสปอร์ไปแล้วนะนี่นะซาลิตุกายหรือตุกายซาลี่นะครับอดีตมิดฟิลด์ตัวรุกชาวตุรกีที่ ทุกท่านรู้จักกันดีนะที่เคยมาโลดเล่นให้โบโลช่วงปี 2000 กว่าๆนะ 2000 กลางๆอ่ะประมาณนั้นนะ แล้วก็ วนเวียนอยู่กับ ในลีกอังกฤษนะประมาณนั้นนะครับ ซาลิตุกายหรือตุกายซาลีนั่นเองนะครับนี่ค่าพลังสวยงามมากเลยนะฮะ น่าซื้อไป แบกทีมได้นะค่าตัวไม่แพงด้วยนะครับ โอเคครับผมแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็ท่านใดสนใจตัวนี้นะ Sen Fatih นะ ถ้าคุมทีมอื่น เปิดเซฟมาน่าจะซื้อไม่ได้นะต้องรอช่วงตลาดซื้อขายรอบ2เปิดช่วงมกราธันวามกรานะถ้าไม่ได้อีกก็ต้องรอ1ฤดูกาลนะครับในการที่จะซื้อไปใช้งานนะครับ ถ้าใครขี้เกียจรอก็คุมบูซาสปอร์อย่างผมเลยก็ได้นะครับผมโอเคขอให้สู่การเล่นเกมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ มีร้านค้าฝากให้ไปกดติดตามสักหน่อยนะฝากร้านค้า COMWORK Shop ด้วยนะครับหรือว่าร้านค้า One Life Shop ด้วยนะครับผมแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขายของมือสองทั่วไปร้านหนึ่งนะอีกร้านหนึ่งก็ขายอะไหล่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยนะหรือเข้าไปดูกันก่อนได้นะเผื่อมีสินค้าที่ ทุกท่าน กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ฝาก ไว้ด้วยนะทำมาหากินนิดนึงนะครับผม นานมากนะคลิปนี้นานมากเลยนะครับก็ ตัดจบไปเลยนะครับผม Sen Fatih บูซาสปอร์ศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวตุรกีนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ